สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย พบพ้อกับสาวอีสานคนเก่าคนเดิมอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สาวอีสานก็สิเอาเสื้อผู้ใหญ่บ้านค่ะ เสื้อกั๊กเนาะ กรมการปกครองมาฝากค่ะ อันนี้ก็สิเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ ป้ายแดงเลยค่ะ จังหวัดอุทัยธานีเนาะ ผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ค่ะ ป้ายแดงสั่งจองเข้ามาเนาะ เป็นปักชื่อด้วยนะคะ แล้วก็ตำแหน่งก็จะเป็นสิงห์กรมนะคะ อีกด้านหนึ่งพร้อมหมวกเลยค่ะ หมวกก็จะเป็นสิงห์แฉกนะคะ สวยงามมากค่ะ หมวกกรมการปกครองเนาะ ข้างหลังก็จะปักกรมการปกครองสีเหลืองทองนะคะ สีเหลืองทองตัดดำนี่จะออกมาสวยงามมากเลยค่ะ สวยอีหลีค่ะ ก็สิปักชื่อตำแหน่ง ขออนุญาตเจ้าของชื่อนะคะ เจ้าของเสื้อ สังเกตได้นะคะ เสื้อที่สาวอีสานรีวิวส่วนมากจะเป็นเสื้อลูกค้านะคะ พร้อมส่งมอบให้ลูกค้าแล้ว ปลายทางแต่ละจังหวัดเนาะ ทั่วประเทศค่ะ จังหวัดใดหรือว่าอำเภอใดอยากได้สนใจ สั่งจองเข้ามาได้เด้อค่ะ เสื้อกั๊กร้านสาวอีสานก็จะตัดเย็บออกมาสวยงามค่ะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีให้หมดทุกไซส์เลย บอกหน้าอกได้เลยว่าหน้าอกวัดพอดีเท่าไหร่ เดี๋ยวที่เหลือสาวอีสานสิเผื่อให้เนาะค่ะเนาะ ตัดเย็บออกมาปักออกมาสวยงามสวมใส่ได้เลยเนาะ ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อที่ร้านปลายฟีฟ่า 0849504854 ได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการทุกๆหน่วยงานค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เอาของกรมการปกครองค่ะ ของผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของอุบลราชธานีค่ะ สั่งจองเข้ามาเหมือนกันเนาะ สาวอีสานก็เตรียมจัดส่งให้อีกแล้วค่ะเนาะ มื้อนี้เอามาฝากค่ะ สองจังหวัดเนาะ กี่ตัวเราก็ทำให้ เราก็ส่งให้นะคะ อันนี้ 4XL นะคะ หน้าอก 52 เลย แค่ระบุเข้ามาว่าใส่เสื้อหน้าอกเท่าไหร่ สาวอีสานจัดให้ถึงบ้านเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชม ขอบคุณที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้สาวอีสานเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ